คนเราอะ เนาะ ให้หนูตุ๊ด ให้ตุ๊ดกับหนูเนี่ยนะ โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องมาห่วงหรอก หิวขอกินด้วยได้ไหม หนูยังหาเก้าอี้ไม่ได้เลย พี่เป็ดสวัสดีครับแล้วมันจะหาได้ปิ ก็ไม่มีถูกใจอ่ะ ไม่เจอมีแตงโม ขอบคุณครับ สรุป สาธุขอให้ไก่ดำ เพียงเพียงเพียง พี่เป็ดสวัสดีครับกินข้าวหรือยัง อุ๊ยทำไมวันนี้เจ็บเข่าจังอะ เจ็บเข่าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยบีโก้บอกว่าหนู หลอกลวง เหรอ มีเนื้อหาล่อแหลมว่าสั้น เข่า หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยบีโก้บอกหนูมีเนื้อหาล่อแหลมผู้บริโภคว่างั้นอะ อ๋อ อ๋อ ดีครับ อายุ35แล้วบอก20เฮ้ย <laughs> รู้ถูกมากอ่ะ มาเปิดเผยความจริงแถวนี้ไม่ได้นะไอ้เฟิร์สอุ้ยทำไมเจ็บเข่าจังอะ สงสัย สงสัยถ้าจะนอนผิดท่า ใครจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรใครจะประเมินทิชชู่ก็บอกเด้อ นอนผิดท่ายังไงให้ปวดเข่าวะ นั่นสิ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอบคุณครับ อะไรนะ ฉันจะไปทำกับใครก่อน ฉันจะไปทำกับใครก่อน ไอ้นี่ก็พูดไม่คิดเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ พี่สวีทขอบคุณค่ะ พี่การเลย นึกว่า บ้า คนเราอะเนาะ อันนี้มีแบบมั่วละมั่วละแต่ละคนอะ คนเราอะ พี่ถ้วยฟูสวัสดีค่ะ พี่ปวดอยู่คนเดียวน้องไม่คุยด้วยเลย ค่ะพี่นิโยเพิ่งเห็นมิ้นตอนนี้ยังไม่คิดเลยว่าจะนอนยังไงให้ปวดขา คนเราอะ